กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Kikhu Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นเจ้าตัวปืน Man-O-War กันอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มันเนี่ยโดน nerf มานะครับ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าโดน nerf มาเยอะแค่ไหนนะครับ ส่วนไอ้เรื่องของแต่งนะครับ ทุกคนผมก็จะใช้เป็นเซตเดิมเลยนะ เดี๋ยวถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปแรกเนี่ยก็เดี๋ยวผมก็จะมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับ ลำกล้องปืนเนี่ยผมก็จะใช้เป็น โอ ดับเบิลยู ซี Ranger นะครับ แล้วก็ พานท้ายปืนเนี่ยผมก็จะใส่เป็น เอ็ม ไอ พี Slide Stock นะครับทุกคน แล้วก็ จับหน้านะครับ ใต้ลำกล้องเนี่ยผมก็จะใส่เป็น Ranger Foregrip นะ แล้วก็แมกกาซีนเนี่ยแน่นอนครับ เป็นไฮไลท์ของเราเลยพระเอกนะครับ Thermite Ammo นะ แล้วก็ grip หลังเนี่ยก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับ ทุกคนของแต่งคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ เหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนเลย เดี๋ยวไปดูกันนะครับทุกคนว่าหลังจากที่โดน nerf มาเนี่ยมันก็จะยังเล่นได้อีกไหมหรือว่ายังพอเก่งอีกไหมนะครับ ตัดเข้าไปดูในเกมกันเลยนะครับ มาครับทุกคนมาในเกมกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยมันจะยังโหดอีกไหมนะ คอยดูนะครับท่านผู้ชม โหดไม่โหดไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้ๆคนเล่นเนี่ยเออจัดเลยนะครับ ทุกคนเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนปุ่มมานะครับ อย่าลืมนะครับเพราะผมเพิ่งเปลี่ยนปุ่มมาเมื่อไม่นานนี้เองนะ ได้สามวันมั้งอุ๊ยอุ้ยจุกจัดเลยตัวนี้ โอ้โหเกือบตาย ผมเนี่ยเกือบตาย ถ้ายิงโดนเขาอีกสักนัดหนึ่งน่าจะได้นะอุ๊ โอ้ย เอ็ม โฟร์ มันเข้ามาด้านข้างแบบ ไม่ทันได้เห็นนะ เปิดมาไม่ดีเท่าไหร่วะทุกคนนี่ไงมาแล้วอุ้ย โอ้ยไอ้มุมนี้นะเขานิยมดักกันจริงๆเลยนะพวกสไนพวก แอล เอ็ม จี เนี่ย เอ้ยเดี๋ยวเจอผม มา เอ้ยโอ้ยกดเล็งทีแรกไม่ติดนะครับท่านผู้ชม โอ้โห โดนเลยเปิดมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะทุกคน โดนไปกี่ตัวแล้วเนี่ย มาเอาดีๆแล้ว นี่ไงเพื่อนผมอยู่นี่ครับหนีก่อนหนีไป reload กระสุนมันโคตรน้อยเลยทุกคน สิบห้านัดยิงได้ประมาณสองถึงสามตัวนะ นี่ไงโดนไปดิ มา อยู่ไหนกันเลยออกมาให้ผมหน่อยเอ้ยด้านในโอ้โดนไปนัดเดียวเอง เห็นไหมทุกคนกระสุนหมดอีกแล้ว หนีกลับบ้านก่อนทุกคนหนีกลับมา reload กระสุนมันน้อยมากเลยนะเราต้องยิงให้โดนนะครับทุกคน โอ้โหตัวไกล โอ้โหอย่างเยอะ โอ้ยโดนในตัวนี้อีกแล้ว เอ็ม โฟร์ เนี่ยมันชอบดักด้านข้างจริงๆเลยนะทุกคน มา ตัวไกล อุ้ย อุ้ย โดนว่ะ ยังได้อยู่นะ มันรู้สึกว่าเหมือนในประตูยังมีนะเมื่อกี้ เฮ้ย ขวา ขวาเพื่อนเราโดนว่ะ โดนจากไหนวะ ด้านบนเหรอ เฮ้ย ตัวไกลปาระเบิดไปก่อน เฮ้ย โดนด้วย ปาไป มาหน่อย เพื่อนเราสเต็ปดักอีกแล้ว นั่นไง โดนไปดิครับ ช่องนิดนึงเนี่ย ชอบเลย ถ้าไม่ใช่สไนเนี่ย ลอยได้เลยนะ ถ้าสไนไม่ค่อยแม่นเนี่ยก็เราก็วัดได้อยู่นะครับทุกคน อุ้ย นอนว่ะ นี่ไง แลกไปดิ เป็นไงล่ะเพื่อน เอ็ม จี สี่สอง ด้วย เจอไฟเผาเป็นไงล่ะน้อง โอ้ย ระเบิดเฉียวหน้าไปเลยเมื่อกี้ มาอยู่ไหนกัน มีอีกไหมในรูนั่นน่ะ โอ้ มันอยู่ไหนวะ ในบ้านเนาะ ด้านซ้ายไม่มี โอ้ นี่ไง โดนไปดิ ชอบจริงๆเลยวิ่งเข้ามาเนี่ย โอ้โห เขาดันอย่างเดียวเลยนะ คนเนี้ย ผมเห็นสองสามครั้งแล้วนะทุกคน โห โดนไปดิ เอ้ย เกือบไปแล้วทุกคน เกือบน็อกเมื่อกี้ มาผมดักด้านบนบ้าง ตัวไกล โดนไป โดนไปดิครับ มีโทฟี่ช่วยไหมโทฟี่มันกันไฟไหมวะ ผมไม่รู้นะ ตัวขวามีนะ นี่ไง โดนไปดิ โอ้ย คิวสุดท้ายพอดีเลยทุกคน สามสิบต่อสิบสามเนี่ย เดี๋ยวผมเปิดห้ามรบกวนก่อนนะ มาทุกคน มาต่อครึ่งหลังกันเลยเว้ย ผมสิบคิวแล้ววะ ครึ่งแรก เอาจัดเลยทุกคน คิคุ กับ man-o-war โอ้ อย่างเยอะ โอ้โห โน่ ได้ไปตัวเดียว โห เยอะจัด โอ้ โอ้ย ตัวนี้เนี่ยมัน มันยิงผมสามรอบแล้วนะทุกคนนะ โอ้โห โดนว่ะ มา เอาดีๆแล้ว ไอ้มุมนี้ ปาระเบิดไปก่อน มีตัวเนี่ย นั่นไง โดนระเบิดผม เออ มือแม่นว่ะ ปาระเบิดโดนว่ะ โอ้ย ยิงไม่โดนได้ไงวะ จ่อๆอย่างเงี้ย โอ้โห พลาดตัวแบบไม่น่าพลาดเลยนะทุกคนเมื่อกี้นะ มา เอาไประเบิดที่เดิม โอ้ แล้วเดินโดนด้วย <laughs> เดินอะไรแล้ว โดนดิ โอ้ ตัวไกล ตัวไกล เอ้ย ไม่ตายว่ะ โอ้โห ปาแล้วเด้งกลับมาโดนตัวเองนะ ดีว่าใส่เปิร์กอันนี้นะครับ ทุกคน ดีเหมือนกันนะ แล้วแต่ลองปรับใช้กันดู โอ้ย โอ้ย ที่รถนะเมื่อกี้ทุกคน โดนแน่เลย นั่นไง ด้านล่างอ่ะ อุ้ย โอ้ ผมยิงไม่โดนนะ โอ้ เขาตั้งสองตัวเมื่อกี้อะ มา มา เอาระเบิดไปกิน เอาไป ไอตัวล่างรถอะ ปาไปด้วย น้ำแข็งอะ อยู่ไหน ขวามือ อ้อมไปเลยทุกคน มาดักยิงมุมนี้ เฮ้ย มาแล้วอะ นี่ไงโดนไป โอ้ย หมอบก่อน หลบก่อนนะ จังหวะนี้ เฮ้ย หมาวะ ดูทุกคน ปืนนี้มันแพ้หมานะครับ แบบมันยิงหลายนัดมากเลยนะ กว่าหมาจะตายนะทุกคน โอ้ย แล้วผมโดนไอ เอ็ม โฟร์ ตัวนี้อีกแล้วอะทุกคน เอาละ ใกล้จบแล้ว ปาระเบิดไปก่อน เฮ้ย ค้างเลยเนี่ย เอ้ย โดนด้วยวะระเบิดผม แล้ววันนี้มือทองมาปาระเบิดดีวะ ในรูเนี่ย โดนไปดิ โดนไปดิ อุ้ย ผมโดนอะไรนะทุกคน โอ้ย เฮ้ มีหมอบด้วย เอ็ม จี สี่สอง หมอบมุมนั้นซะด้วย โดนยิงฟรีเลยเมื่อกี้ เอาระเบิดไป โห ทุกคนออกไม่ได้ว่าเขาดักว่ะ อุ้ย มุมเดิม ตัวเดิมด้วย ตัวเดิมเปล่า โดนเด็ดเลยที่รู้เดิมเหมือน โดนเหมือนเดิมนะครับ ลิ้นพันไปมั่วไปหมดแล้วเนี่ยทุกคน เฮ้ย ตัวไกล โอ้โห มองไม่เห็น อี อาร์ พี ดี ว่ะ มันเปลี่ยนเป็น อาร์ พี ดี เลยว่ะทุกคน ตัว เอ็ม โฟร์ ไหมวะ นี่ระเบิด เอ้ย มีสไนวะ สไนอ่ะ เอาไป ไม่กล้าออกหรอก พูดไปงั้นแหละ มา วิ่งไปเลย จังหวะนี้ สับไอ้เละ ไม่รู้จะได้สับไหม โอ้โห วิ่งอ้อมไปดูมันวางไอ้นั่นกันดิทุกคน เออ แล้วผม โอ้ เสียฟรีเลยทุกคน มันดักทางเข้าไว้ ผมวิ่งเข้าไม่ได้นะ ผมวิ่งอ้อม มันดักยิงด้านหลัง เรียบร้อยเลย เฮ้ย ด้านบน ผมขึ้นด้านบนดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน ยังไง ทำไมนายไม่ยิงเราอะ กำลังงงอยู่สิใช่ไหม มีไหม ออกมา พอผมขึ้นดักด้านบนนี่ไม่ค่อยเห็นนะ เฮ้ย อะไรวะ ระเบิดเหรอ นี่ไงโดนไปดิ โอ้ย นัดเดียวเอง ถ้าโดนอีกสักนัดหนึ่งน่าจะตุยนะครับทุกคน มา อยู่ไหน เฮ้ย เอ้ย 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 ไปไหนแล้ววะ นะ ลงไปดีกว่า ไม่ได้ยิงแล้วแต่อยู่ตรงเนี้ย เนี่ย จบเลยทุกคน ชนะเลย โอ้ย ได้อยู่นะ เป็นไงกันบ้างครับผู้ชม ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับเจ้าตัวปืน man-o-war นะครับ ของแต่งก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนแค่การเล่นของผมนะครับ มันก็จะเออเออหน่อยนะ เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนปุ่มมานะครับทุกคนนะ แล้วก็ขออภัยด้วยนะครับที่จัดมาเกมเดียวนะครับ เพราะตอนนี้ผมเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาว่างทำคลิปเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย